สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาถอนเงินนะเป็นครั้งแรกของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่นะครับเราจะมาถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งแอปนี้นะผมก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับผมนะก็เป็นแอปพลิเคชันหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยที่เรานั้นไม่ต้องลงทุนนะครับมีวิธีการทำเงินอย่างไร แล้วก็มีวิธีการถอนเงินกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนขั้นตอนวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ เราสามารถทำเงินได้จากการที่เราใช้มือถือนะครับ เปิดแอปทิ้งไว้ ก็สามารถทำเงินได้นะครับ หรือไม่ก็เราจะทำการทำภารกิจอื่นๆ ภายในแอปพลิเคชันก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ แอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรเอ่ยทุกคนนะ มีชื่อว่าแอป Fruit นะครับ Fruit อะไรสักอย่าง <laughs> นี่ทุกคนนะเป็นชื่อว่า Fruit Garden ทุกคนนะผมลืมนะ Fruit Garden นะครับนี่เลยทุกคนนะเป็นแอปใหม่นะที่เราได้ทำการรีวิวไปนะครับผมนะก็แอปพลิเคชันนี้นะครับเราสามารถที่จะทำเงินได้3วิธีด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยวิธีการเปิดแอปทิ้งไว้ 2 วิธีการแนะนำแอปพลิเคชัน 3 วิธีการทำงานออนไลน์นะครับก็คือทำ offer นะครับผมนะ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกัน 50,000 ดาวน์โหลดในส่วนของแอปนี้นะครับ มีรีวิว 5 ดาวเลยทุกคนนะ 5 ดาวเลยนะครับที่เต็มตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ สำหรับคนที่ว่าติดตั้งไม่ได้นะครับ เราก็มาตรวจสอบดูว่า Android ของเรานั้นเวอร์ชัน 6.0 หรือเปล่า ถ้าเป็น 6.0 ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ ถ้าหากว่าต่ำกว่านี้ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ เปิดตัววันที่ 27 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมนะ ขออนุญาตเปิดแสงหน่อยนะครับผม โอเค แล้วก็นับทีนี้เราก็เปิดแอปเลยนะครับ ตอนนี้แอป Fruit Garden นะผมทำเงินอยู่ที่ประมาณ 1 ดอลลาร์กว่านะครับ 1 ดอลลาร์กว่าเท่ากับกี่บาทนะ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราต้องรอตอนที่เงินเข้ามานะถึงจะทราบว่าได้รับมากี่บาทนะครับผมนะ ก็หลักๆเลยก็คือเป็นการทำเงินนะครับ ด้วยการที่เรานั้นเปิด แอปทิ้งไว้ก็คือกดคำว่า start growing ตรงนี้นะครับเริ่มการเติบโตนะครับนี่ทุกคนนะ แล้วก็จากนั้นก็คือ กด choice ได้เลยนะครับตรงนี้เราก็ถามว่ามันขึ้นวิดีโอแบบนี้ก็ดูตรงนี้ให้จบประมาณ 30 วินาทีนะครับ โอเคทุกคนนะหลังจากนั้นก็นะระบบก็จะทำการนะครับทำงานทุกคนนะนี่ทุกคนนะก็คืออันนี้คือมันนับ session ของครั้งกล่องทุกคนนะก็คือ 7 นาทีกว่าอยู่ในเลเวลที่ 2 นะครับตรงนี้เนาะก็ในส่วนของรายได้ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับถามว่ามันขึ้นมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ผมทำการปลูกต้นที่มีชื่อว่าอะโวคาโดอยู่นะครับผมนะก็ในส่วนของ Next level ถัดไปก็คือจะเป็นในส่วนของ level ที่ 3 นะครับก็คือเวลาหรือประมาณ 8 นาที 34 วินาทีนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเริ่มทำเงินแล้วทุกคนนะได้มาอยู่ที่ 0.0025 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะเราตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ session นี้เพราะว่าในคลิปนี้หลักๆเลยก็คือเราจะมาสอนถอนเงินนะครับ เวลาเราจะหยุดการทำงานก็คือให้เรากดกากบาทข้างบนมุมขวามือนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรากด reward หรือการรับรางวัลตรงนี้นะครับผม แล้วก็นะครับเราก็จะได้รางวัลไป 0.0027 USD นะครับหรือดอลลาร์นะครับ ให้เรากด get นะครับนี่ทุกคนนะ แล้วก็จากนั้นก็มาที่การถอนเงินเลยดีกว่านะครับผมนะ ก่อนถอนเงินเนี่ยผมขออนุญาตดูก่อนว่าได้รับรายได้จาก milestone หรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้รับตรงนี้ทุกคนนะ ตรงนี้ก็ได้มาแล้วนับนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาถอนเงินนะ ถอนเงินก็มาที่เมนูบัญชีของเราได้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะ แล้วก็ให้เรากด withdraw นะครับนี่ทุกคนกดคำว่า withdraw เลยก็คือเมนูตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งให้ทางแอปเขาโหลดมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นหมดเลยก่อนนะครับ จะดีที่สุดเลย แล้วก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น choice ในการถอนเงินก็คือเลือก True Money Wallet ด้านหน้าก็คือจะเป็นจะสุดนะเป็นในส่วนของอินโดนีเซียนะประเทศ ส่วน Payeer ก็คือสามารถที่จะถอนได้แหละ แต่ว่าผมเลือก True Money ดีที่สุดแล้วทุกคน กด confirm ยืนยันไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ phone number ให้เราทำการกรอกเบอร์ที่เราเชื่อมต่อกับแอป True Money Wallet Amount ก็คือจำนวนเงินที่เราจะถอนเงินนะครับผม10,000 คะแนนเท่ากับอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์นะครับ ถอนได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกัน 0.69 ดอลลาร์ ก็คือต้องใช้ประมาณ 690,000 ดอลลาร์นะครับไอ้690,000 คะแนน เท่ากับอยู่ที่ 0.69 ดอลลาร์ ถึงสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะ มีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยกัน 2.5%นะ 2.5% tax will be applied นี่ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกเบอร์ True Money ก่อน แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่จะถอนนะครับ อยู่ที่ 1.96 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะกดถอนเงินกด verify ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เรากด confirm นะ เพื่อที่ว่าเราจะยืนยันนะครับผมเรียบร้อย จากนั้นก็ให้เรายืนยันตัวตนหรือยืนยันสแกนใบหน้านะกด verify แล้วก็อนุญาต enable camera นะครับ แล้วก็ ทำการยืนยันหน้าของเราใบหน้าของเราให้ผ่านนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็ verify success แล้วทุกคน แล้วก็ให้เรากด share to post ตรงนี้นะครับ ถึงแม้เราไม่มีบัญชีของ Instagram ก็สามารถที่แชร์ได้ตรงนี้อ้อทุกคน ได้รับรางวัลไปอยู่ที่ 0.02 ดอลลาร์ทุกคนนะ น่าจะมาจากการที่เราแชร์นี่แหละตรงนี้นะครับผมนะ ก็กดย้อนกลับไปนะครับผมทีนี้ก็มาที่transaction ของเราผมมันเด้งออกไปทุกคนนะ ขออภัยด้วยเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูtransaction หรือประวัติการถอนเงินนะครับ ผมนะกดที่เมนูของเมื่อกี้เลยนะครับ เมนูการถอนเงินแล้วก็ withdraw นะครับ กดคำว่า see transaction หรือดูนะประวัติการถอนเงินนะครับตอนนี้ก็ นี่ทุกคนนะ 1.96 ดอลลาร์นะครับ True Money Wallet ที่เราทำการถอนไปเวลา 6 นะครับ6โมงเย็นนะ6โมง33นาทีนะครับ เข้าวันที่ 22ทับ10นะ2024นะก็คือวันนี้เลยวันที่ 22 นะครับผมตามนี้เลยเนาะ ก็หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้คือว่าเราก็ไปหาเงินก่อนนะครับ ไปหาเงินต่อเลยนะเมื่อกี้ก็คือการหาเงินจากการที่เรานั้นgrowing หรือทำให้มันเติบโตนะหรือจะไปแนะนำแอปพลิเคชันก็คือไปทำการกด copy นะครับในส่วนของการแนะนำคือ copy link นี้แล้วก็ไปแนะนำนะครับ เราจะได้โอ้ทุกคนเงินเข้ามาแล้วทุกคน นี่ทุกคนนะ62 บาทจุด32 สตางค์นะโอ้โหเงินเข้าไวมากทุกคนนะ เงินเข้ามาอย่างไวทุกคนนะเออ62 บาทนะครับผมนะก็ถือว่าไวมากเลยนะในส่วนของแอปนี้ในการถอนเงินนะครับผมนะ มาต่อทุกคนนะ อันนี้คือกด copy เราจะได้ 0.1 ดอลลาร์นะครับ ก็ต่อเมื่อคนที่เราแนะนำนั้นทำการยืนยันบัญชีนะครับหรือ verify นะครับผมนะ นี่ ถ้ามัน verify ตรงนี้นะมันจะขึ้นว่า ติ๊กถูกติ๊กถูกนะคือถ้าระบบนะมัน verify แล้วคือก็จะขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราจะได้อยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะครับผมนะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคน verify นะครับผมนะจนครบ 5 คนนะเราก็จะได้อีกนะครับนี่ทุกคน 5 คนจะได้อยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะครับ 10 คนก็ 0.15 ดอลลาร์นะ 20 คนก็ 0.2 ดอลลาร์ 50 คนก็ 1 ดอลลาร์นะครับ 100 คนก็ 2.5 ดอลลาร์ 250 คนก็ 5 ดอลลาร์ แล้วก็ 500 คนก็ 10 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,000 คนก็ 20 ดอลลาร์นะครับผมตรงนี้ก็สำหรับคนที่ Verify นะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ การทำงานออนไลน์นะครับก็คือการทำ offer นะครับมันมีอยู่ด้วยกัน2 offer offer แรกก็คือเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน offer ที่ 2 ก็คือเป็นเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับ ตอนนี้มันโหลดอยู่ทุกคนนะโหลดช้ามากเนาะ เดี๋ยววิดีโอนะครับถ้าใครอยากดูแบบว่าละเอียดที่สุดแล้วที่ผมทำคลิปสอนขั้นตอนการถอนเงินก็ไอขั้นตอนการดาวน์โหลดแอป ขั้นตอนการสร้างรายได้คุณสามารถดูได้ผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้ทุกคนนะ มันช้าทุกคนนะเดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของวิดีโอที่ผมสอนแล้วแล้วกันเนาะที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอที่รายละเอียดคลิปนะครับผมนะก็จะมีการทำแบบสอบถามที่ผมแนะนำที่สุดก็คือการทำแบบสอบถามจะดีที่สุดนะครับผมนะเราก็ไปลุยได้เลยตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปพลิเคชัน Fruit Garden นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแอปนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมในวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ